สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลค่ะและดิฉันสุรางคณาสุนทรพนาเวศนะคะรับหน้าที่พิธีกรค่ะ ผู้ชมคะความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกๆคนใช่ไหมคะ ที่สำคัญคือเมื่อเราเจ็บป่วยแล้วค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลมันต้องตามมาแน่นอนค่ะ แต่มีที่ที่หนึ่งค่ะที่เขาดูแลรักษาผู้ป่วยทุกๆโรคเลยนะคะด้วยราคาเพียงหนึ่งบาทนั่นก็คือคุณสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะคะซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกแห่งนี้นะคะที่ดูแลทุกโรคของคนนะคะด้วยราคาเพียงหนึ่งบาทเราไปพูดคุยกับท่านดีกว่าค่ะว่าท่านใช้แนวคิดอย่างไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านทำคลินิกนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะตาก็มาอยู่กับคุณสุรัตน์แล้วค่ะซึ่งตาก็ตื่นเต้นมากนะคะมีหลายคำถามมากมายที่ตาข้องใจแล้วก็ แบบอยากรู้มากๆเลยค่ะว่าทำไมคุณสุรัตน์ถึงมาทำคลินิกแบบนี้ทำแล้วได้อะไรอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณสุรัตน์กันเลยค่ะคุณสุรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสรายการเรามาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์แต่เชื่อว่าเราจะได้ข้อคิดมุมมองที่หลายๆท่านเนี่ยจะนำไปใช้ในชีวิตได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
อย่างแรกเลยต้องถามที่มาที่ไปเลยค่ะว่า ทำไมถึงได้คิดจะทำคลินิกหนึ่งบาท
อืม
อืมแปลกมาก
จริงๆแล้วตอนที่ผมเป็นนักธุรกิจครับ
ค่ะ
ผมก็ก็คงจะเป็นคนหนุ่มๆทั่วๆไปแต่ว่า คุณพ่อคุณแม่เป็นคนชอบพาพาไปทำบุญนะฮะ
อื
ก็เหมือนชาวพุทธทั่วไปครับไปทำบุญตามวัดอะไรอย่างนั้น
ม ค่ะ
และโดยปกติตัวผมก็ไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่
ค่ะ
การพนันก็เล่นไม่เป็น
โอ้โห
ก็อาจจะเป็นความโชคดีนะครับนะ
ค่ะ
และเราก็ใช้ชีวิตในสังคม มันก็เริ่มต้นจากการที่ว่า คุณแม่ไม่สบาย
อ
นะ
ื
พอคุณแม่ไม่สบายก็แน่นอนครับความเป็นลูกของทุกๆคนนะครับมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว
ม อ้าวก็ต้องเป็นห่วงเป็นใย ท่านเป็นอะไรคะตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นท่านก็เป็นทั้งเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลหัวใจ
โอ้โหโอ้โห เป็นครบเป็นครบ
<laughs> ครับครบครับแต่ว่าจะมี
ค่ะ
หมอที่โรงพยาบาลคุมทุกๆโรคไว้เลย
อื
หมอเฉพาะทาง
ม ค่ะ
นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็แปลกใจเพราะเนื่องจากว่าตอนนั้นผมเป็น
ค่ะ
นายกสมาคมผู้ประกอบการค้าถนนข้าวสาร
อ
นะครับแล้วก็กำลังประชุมอยู่ที่
ืม
ห้องประชุม
ค่ะ
แล้วผมก็เป็นประธานการประชุมด้วย
อืม
พี่น้องก็โทรมาบอกว่าเออคุณแม่เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะ
อู้
นะแล้วก็โอกาสรอดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห
นะครับตอนนั้นเรียกว่าทุกๆคนนะครับที่เป็นลูกก็คงตกใจนะใช่ครับ
ตกใจ มากค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณแม่จะเป็นคนแข็งแรงแต่ก็มีโรคประจำตัวนะครับ
อ่าเบียดเบียนหลายอย่างค่ะ
นั่นนะครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ก็เลยครั้งแรกพอเราทราบนี้เราก็มีความวิตกกังวลกังวลมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย จุดธูปนะบูชาพระรัตนตรัยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพศรัทธาว่า ถ้าเกิดขอให้คุณแม่พ้นวิกฤตตรงนี้ไปนะ
อ๋อ
ออกจากห้อง ไอ ซี ยู และหายเป็นปกติ
อืม
นั่นนะครับที่การที่เราได้พูดไว้กับพระรัตนตรัย แล้วก็เชื่อไหมแค่สามวันเท่านั้นเองคุณแม่ก็เป็นปกติและหายออกจากโรงพยาบาล
โหอัศจรรย์มากแล้วตอนที่ขอให้คุณแม่หายนี่ได้แบบมี
ครับ
เอ่ยปากหรือกล่าวบอกไหมคะว่าเราจะทำอะไรตอบแทนหรือว่าอะไรยังไง
แน่แน่นอนครับก็มีกล่าวเพราะว่าในใจตอนที่เราพูดไว้นะเราก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเพราะไม่เคยคิดว่าจะเปิดคลินิก
ว่า อ๋อ
เนื่องจากผมก็ไม่ใช่เป็นหมอนะครับ
อ้าวท่านท่านไม่ได้เป็นหมอคุณคุณสุรัตน์ไม่ได้เป็นหมอเลย
นะ ไม่ได้เป็นหมอ ครับแล้วก็ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง
เรื่องทางทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ไม่มีเลยมีแต่เป็นพ่อค้าอย่างเดียว
ทางการแพทย์เลย ไม่มี ครับเป็นนักธุรกิจอย่างเดียว
โอ้น่าอันนี้ยิ่งน่าตกใจมากแล้วยังไงคะ
<laughs> ก็เลยพูดว่าถ้าเกิดคุณแม่หายเนี่ยก็จะเปิดคลินิกรักษาฟรีตลอดชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเป็นแรงบันดาลใจหมอก็ไม่ได้เป็นทำการการแพทย์ก็ไม่เป็นแต่อ๋อเห็นว่าแม่ป่วยใช่ไหมคะ
ครับ เรื่อง แม่ป่วย
อื
นะครับแม่ป่วยแล้วอย่างต้องบอกว่า
ม
จะมีคุณหมออยู่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราเคยได้ยินข่าวนะครับ
ค่ะ
ทางทีวีว่าคุณหมอท่านนี้รักษาให้ฟรี
อืม
นะเป็นเป็นคุณหมอเองแต่ว่าก็เก็บค่ารักษาสำหรับคนทั่วไปก็เก็บแต่ถ้าเป็นคนยากคนจนก็เก็บแค่ห้าบาท
ค่ะ อื
อันนั้นเราก็โมทนาในใจนะครับ
ม ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เป็นแค่ไอดอลไอดอลนิดๆนะ
เหมือนไอดอลเลยเนาะเหมือนเป็นไอดอล <laughs>
ซึ่งเราก็ จริงๆไอดอลที่สำคัญนะก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ โอ
นะเพราะว่าท่านนะ
้สาธุ
ได้สร้างคุณงามความดีนะ
มากมายเลย
มากมายอันนี้อาจจะ
ในหลายด้าน
ตอบเป็นนอกคำถามนี้
ไม่เป็นไรค่ะได้ไม่เป็นไรเราจะได้คุยแล้วได้เห็นมุมมองเสร็จแล้วทำไมถึงได้แบบ
<laughs> ครับ
หนึ่งบาท
คือจริงๆเนี่ยมันมีที่มาครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะหลังจากที่คุณแม่หายเนี่ยผมใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนั่นเองเปิดคลินิกเลย
ตามคำที่เราสัญญากับพระพระรัตนตรัยไว้เลย
ครับ ครับเพราะว่าผมเนี่ยนิสัยผมเนี่ยตั้งแต่หนุ่มผมจะเป็นคนรักษาสัจจะ
โอ้สุดยอด
นะฮะเพราะว่าผมเองผมทำบริษัทส่งออก
ค่ะ
นะ การที่จะมีลูกค้ามาซื้อสินค้าผมเนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งนะเป็นล้านหลายหลายแสนอย่างต่ำดังนั้นถ้าผมทำการค้าผมก็ต้องมีสัจจะและสัจจะอันนี้ผมก็รักษามาตลอดจนปัจจุบัน
ค่ะ อืม อื
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ว่าสำคัญคือใช้เวลาหนึ่งเดือนน่ะก็เนื่องจากว่าตึกที่ผมผมมีกิจการอสังหาริมทรัพย์อยู่ในถนนข้าวสารด้วยนะครับ
ม อืมอืมทำหลายธุรกิจเลยส่งออกสักอสังหาริมทรัพย์ด้วยมีตึกให้เช่าด้วย
ครับทำหลายธุรกิจ ครับ ครับ
ค่ะ
กิจการโรงแรมกิจการอพาร์ตเมนต์นะหลายอย่างคราวนี้พอดีตึกนั้นอ่ะผู้เช่าเขาจะย้ายออก
ค่ะ อื
นะ
มแหมอะไรจะระบังเอิญขนาดนั้น
ครับ แล้วก็แน่นอนว่าแต่ละเดือนเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ค่าเช่าก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทที่ที่ที่เขาให้เรานะ
โอ้ไม่ อ่าอ่าไม่น้อย
แต่ว่าเรามาคิดเอ๊ะถ้าเราเอาตรงนี้เป็นที่สำหรับรักษาคนน่ะ ใครๆไปมาคนยากคนจนไปมาก็ต้องเห็น
ค่ะ
อ่าและอย่างคนทำงานแถวนั้นก็เยอะ
ใช่บางลำพูแถวเนี้ยคนเดินเยอะ
อืม ครับ
ข้าวสารนี่โอ้โหร้านขายของร้านขายข้าว
ใช่
แรงงานก็เยอะ
และชุมชนแถวนี้ก็มากมาย
ใช
นะครับ
่
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นก็เลยว่าไม่เช่าดีกว่า
คุณเสียสละมากเลยนะตึกเดือนรายได้เดือนละห้าหมื่นแล้วยังจะต้องลงทุนเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์อีกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ หลายอย่าง
โอ้คุณเป็นคนรักษาคำพูดมากๆเลย
ครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมผมมองว่าคือในในในสัจจะเนี่ย เราจะทำอะไรเราทุกอย่างเราพูดได้แต่จริงๆแล้วเราทำจริงหรือเปล่า
อืม
คนที่รู้ดีคือตัวเรา
มันจะยากไหมคะตอนเริ่มต้นอ่ะเพราะว่าเราไม่มีความรู้ทางการแพทย์ไม่มีความรู้ทางการเปิดคลินิกอะไรเลยตอนเริ่มต้นใหม่ๆขลุกขลักไหมคะลำบากไหมคะ
ก็ แรกๆนี่คือถ้าผมทำอะไรผมต้องทำให้ถูกต้องผมก็ไว้ที่กระทรวงสาธารณสุขก่อน
ค่ะ โอ
นะครับและนั่นก็คือที่มาหนึ่งบาทเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขบอกว่าถ้าคุณจะเปิดคลินิกรักษาฟรีมันไม่ได้
้ อ
แต่เขาก็ไม่ได้เหตุผลอะไรมากมายนะครับเพราะว่า
ืม ว่าทำไมไม่ได้ใช่ไหม
เขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่า
คุณจะไปหลอกคนหรือเปล่าบอกว่าฟร
คุณหลอกไหมีหลอกฟรีคุณเป็นนักการเมืองไหม
เออ ค่ะ
คุณจะ ฟอกเงินหรือเปล่าคุณทำแท้งเถื่อน้ไหมอันนี้ที่ผมคิดนะครับแต่เขาจะไม่พูด
โอ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้เปิดในตอนแรก
อ้าวแล้วทำไง
เขาบอกว่า คุณรักษาฟรีไม่ได้
อื
ก็คือว่า
ม
ถ้าใช้คำว่ารักษาฟรีไม่ได้มันก็มีคำถามในใจว่าเอ๊ะก็ผมตั้ง ปฏิฐานแล้วว่า
ปณิธานไว้อะว่าจะ
ว่าจะรักษาฟรีแล้วถ้าผมไปเก็บเงินมันก็
อืม
มันก็ไม่ถูกต้องนะ
ผิดสัจจะไหมอะไรเงี้ยเออ
ผิดสัจจะ ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นถ้าไม่ได้ผมเลยบอกงั้นเอาเท่าไหร่ดี เอาบาทเดียวแล้วกัน แต่จริงๆถึงเวลาไม่ได้เก็บนะครับ
ค่ะค่ะ
คือเขาเขาก็จะหยอดไม่หยอดในเรื่องของเขาแต่ว่าเราไม่เก็บไม่มีทวงไม่มีอะไร
เออเออเราตั้งใจไว้แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายเนาะ
ครับใช่
ค่ะ แล้วตอนที่เริ่มต้นเนี่ยเมื่อคุณบอกว่าคุณไม่ได้เป็นหมอแล้วคุณทำอย่างไรที่จะมีคลินิกขึ้นมาได้อามีสถานที่และการที่จะหาหมอมาหายามาการรักษาคนป่วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับคนที่ไม่ได้เดินในเส้นทางนี้หรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับสาธารณสุขเลย
ครับถูกต้องเพราะว่าแม้แต่ภรรยาผมก็ยังเตือนผมนะเอ๊ะเกิดไปรักษาเขาก็เกิดเขา
สักนิดเดียว
ป่วยแล้วไม่สบายแล้วมันไม่หายขึ้นมาเนี่ย
จะทำยังไง
มันจะเป็นการสร้างบาปหรือเปล่านะธรรมชาติของผู้หญิงนะ
เออ ค่ะ
เขาก็ห่วง ผมแต่อันนี้ผมก็เลย ไม่เป็นไรนะเมื่อเราตั้งใจเราก็ต้องทำกับคำถามที่เมื่อกี้นี้ถามว่ามันลำบากไหมลำบากครับเพราะว่าหลังจากที่จดจดทะเบียนเรียบร้อย
อืม อืม ค่ะ
ทางกระทรวงก็ยังต้องต้องไปตรวจสอบนะ
อ่าใช่สถานที่เหมาะไหม
ใช้สถานที่
เป็นคลินิกเป็นสถอะไรอะที่รักรับรักษาได้หรือเปล่าถูกต้องตามหลักของสาธารณสุขไหม
ใช่ครับ ใช่มีที่มาที่ไปหรือเปล่านะ
ค่ะ
ก็ทางกระทรวงรู้สึกว่าจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
อ๋อ
นะ มาตรวจสอบเพราะผมสอบถามผมรู้จาก ผู้เช่าในตึกของผม บอก
อืม
มีเจ้าหน้าที่มาถามเกี่ยวกับคุณสุรัตน์ <laughs> แต่ผมก็
<laughs> มาถึงถึงบ้าน
ตัวมันจะไม่ได้มาถามผมนะ
อ่าไปถามคนอื่นรอบ
ถามคนอื่นว่าเออตึกเนี่ยมันเป็นตึกของใคร
ๆเออ
แล้วคุณสุรัตน์เนี่ยเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนเช่าก็สงสัย ก็มาถามผมก็เลยทราบนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราจะเปิดเนี่ยผมจะเป็นคนที่ว่าไม่ถือโชคลาภไม่ถือเรื่องดวงดาวอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า
อ่า ค่ะ เอาเอาเลิกสะดวกเอาเลิกสะดวกค่ะ
เอาเรื่องสะดวกและอย่างเราถือว่าถ้าเราเป็นคนดีเราทำสิ่งที่ดีเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตัวเรา ก่อนจะเปิดนี่ก็ลำบาก
ค่ะ
จะทำยังไงเพราะเราไม่ได้ดูฤกษ์ดูยามอยู่แล้ว
อืม
พอดูฤกษ์สะดวกปั๊บเราก็ต้องหนึ่งเราต้องมีแพทย์
อ่าใช่
นะฮะแพทย์นี่เป็นหัวใจที่สำคัญนะ
ใช่ไม่มีหมอรักษาไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ยังคิดบวก ขอเอ่อ โพสต์เข้าไปในในเฟซนะในโซเชียลว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มีคุณหมอท่านไหนบ้างที่
จิตอาสา
ที่จิตอาสาอยากจะมาช่วยเราแต่ก่อนจะถามคำถามนี้ได้ไปถามที่กระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ อ๋อว่ามีแพทย์จิตอาสาไหม
อ่าหรือว่าในเรทที่ราคาต่ำนิดนึงไหม
อ่าอ่า
เขาก็ให้คำตอบมาอยู่คำเขาบอกว่า จิตอาสาเนี่ยอย่างที่คุณแพทย์ที่คุณต้องการนะมันไม่อยู่ในกรุงเทพหรอก
อ๋ออยู่ต่างจังหวัดเขาไปช่วยคนต่างจังหวัด
ไปอยู่ต่างจังหวัดหมด อ่า
อืม
หรือว่าไปโครงการของในหลวง
อ่า
นะโครงการที่ไปช่วยคนยากคนจนนะนะอันเนี้ย
พัฒนาอืมต่างจังหวัด
เออเราก็คิดเออมันก็จริงนะแล้วจะหาในกรุงเทพมันก็คงไม่ได้แน่
อืม
ก็เลยโพสต์ว่าในราคาตีเป็นชั่วโมงชั่วโมงละเท่านั้นเท่านี้นะ
อืมอืม
นั่นนะครับคือที่มา
ใครที่จะมาช่วยได้บ้าง
ครับ
ใครที่อยากจะมีแบบว่าเออกำลังใจที่จะมาร่วมทำบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ได้บ้าง
ครับแต่ก็มีค่าตอบแทนให้เขา
มีมีตามที่ความเหมาะสมบ้าง
มีครับความเหมาะสมซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะให้คุณผู้ชมลุ้นนะคะว่าช่วงหน้าค่ะเรามาฟังว่าแล้วตกลงได้คุณหมอไหมมีคุณหมอกี่คนนะคะแล้วเรื่องยาเป็นยังไงแล้วได้รับผลตอบรับจากชาวบ้านแถวนี้ยังไงบ้างนะคะพักสักครู่ค่ะอืม
ครับ ครับ <laughs> ครับ แล้วผมสั่งยา original ด้วยยาไม่ใช่ยาธรรมดา
ค่ะอย่างดีเลย
อย่างดีครับแล้วก็จนถึงยาระดับปานกลาง
ไม่ผสม อื
นะครับแต่ถ้ายาไม่ดีผมจะไม่สั่ง
ม
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
แหมคุยกำลังแบบว่าสนุกมากเลยค่ะเพราะว่าทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นไปด้วยนะคะว่าจะสำเร็จไหมแต่ต้องสำเร็จแล้วล่ะเพราะตอนนี้มีคลินิกอยู่นะคะ
ครับ
แต่ฟังแล้วมันก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดโดยเฉพาะทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด นี่ใจล้วนๆเลยนะคะเนี่ยคือแบบต้องมุ่งมั่นแล้วตั้งใจจริง
ครับ
แถมต้องควักเนื้อด้วย ที่จะมาทำสิ่งเหล่านี้อะไรทำให้คุณสุรัตน์ทำได้สำเร็จนะคะ เล่าต่อค่ะเป็นยังไงคะแล้วตกลงมีคุณหมอติดต่อเข้ามาไหมคะ
ก็มีคุณหมอติดต่อเข้ามาครับ คุณหมอก็ติดต่อ
คุณหมอเขาเชื่อไหมคะว่าเราจะทำฟรีเนี่ย
เออ ผมคิดว่าเขาคงรู้จากการที่เราโพสต์ไปเพราะเราบอกไว้ก่อนว่าเราจะเปิดคลินิกรักษาฟรีนะ
อ๋อ
แต่เราให้ค่าตอบแทนคุณหมอเท่านั้นเท่านี้เท่านี้
อ่า
ซึ่งช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่อา อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากค้รับรับได้
อ่าแต่พอรับได ค่ะยังไงคุณหมอก็ได้รายได้แล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งพยาบาลด้วย
ค่ะ
เพราะพยาบาลเนี่ยอย่างคุณหมอเนี่ยต้องมีใบประกอบ
โรคศิลป์
โรคศิลป์
ค่ะ
ส่วนพยาบาลนี่ก็ต้องเป็นพยาบาลไม่ใช่ผู้ช่วยพยาบาล
อ๋อต้องจบพยาบาลเลยค่ะ
นะครับ ครับเพราะว่าต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าเราจะรักษาคนเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาไม่หายเนี่ย มันไม่มีความรู้สึกเหมือนเราเราเป็นหลอกเขาอะ
เราทำไม่สุดเนาะเราทำไม่จริงเออ
เราไม่สุดเราสร้างภาพก็อย่างเช่นเดียวกันทำไมผมถึงต้องเอาในบางลำพู
อืม
ผมสามารถ เอารายได้อย่างค่าเช่าเดือนละห้าหมื่น ไปหาสถานที่ที่อื่นก็ได้ที่มันถูกหน่อย
ถูกถูกกว่านี้ เออ
สองหมื่นสามหมื่น
ค่ะ
แต่ทำไมผมต้องเอาตรงนี้
เออทำไม
เอาตรงนี้เพราะผมเห็นว่าในย่านนี้มันมีทั้งคนหาเช้ากินค่ำคนต่างด้าว
คนที่เขาลำบากเยอะ
คนฝรั่งก็มีที่ตกอับก็มีนะและอย่างชุมชนก็หลายชุมชนซึ่งเขาก็ยากจน
อืม ค่ะ
เขาไม่ใช่คนมีเงินนะดังนั้น ผมมามาเอาสถานที่ตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ไปมาสะดวก
ยาล่ะคะ ยาเป็นคลินิกต้องมียาต้องมีอุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่างนี่คุณใช้ของอย่างไรหามาอย่างไร
ครับจริงๆเนี่ยผมเองเนี่ย ต้องยอมรับอย่าง
ไม่รู้วิทยาศาสตร์อะไรเลย
<laughs> ผมผมเป็นนักธุรกิจ
<laughs> ค่ะ
เวลาผมทำบริษัทส่งออกเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันแข่งต่อเวลา
อืม
ถ้าผมไม่สบายเนี่ยน้อยครั้งที่ผมจะไปโรงพยาบาล
อ๋อ
ผมจะไปร้านขายยา นะแล้วก็ไปบอกเภสัชบอกว่าเออ
เป็นอย่างนี้อย่างนี้
เป็นนั่นเป็นนี่นะแล้วก็เอายาที่มันแรงหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราอยากให้มันหายไวเพราะว่าเราทำธุรกิจเชื่อไหมว่าผมอ่ะ เป็นนักธุรกิจเนี่ยปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันผมไม่เคยหยุดเลย
อืมทำงานหนักมากนะ
ครับและช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ว่าสามารถ
กำลังมีไฟ
กอบโกยมีไฟมันมีไฟนะ
อ่ามีไฟเป็นหนุ่มอยู่เป็นหนุ่มอยู่
ครับ <laughs> แล้วก็เลยพอเรา รักษาเราก็เลยคิดว่าถ้าเราจะช่วยเขาต้องใช้ยาดี
<laughs> อืมเพราะเราก็ยังใช้ยาดีเลย
ครับเพราะเรายังเรายังต้องการจะหายไวๆอ่ะ
อยากหายเออ
และคนยากจนเนี่ย
นี่เห็นแก่ใจคนอื่นมากเลยนะเนี่ย
ครับ คนยากจนเนี่ยเขาทำงานถ้าเขาลางานหยุดหนึ่งวันเนี่ยและเกิดเขาไม่หาย
ค่ะ อืม
เขาก็ต้องไปลางานหยุดอีกอาจจะโดนตำหนิ้โดนรายได้หรืออาจจะโดนไล่ออกหาว่าไปเที่ยวหรือเปล่านะ
เขาเสียรายได อื มคิดเยอะนะเนี่ย
ก็เลยคิดครับคิดก็เลยบอกว่าเอาถ้าจะอย่างนั้นยาที่ผมก็สั่งเอง
อืม
แล้วผมสั่งยา original ด้วยยา ไม่ใช่ยาธรรมดา
ค่ะอย่างดีเลย
อย่างดีครับแล้วก็จนถึงยาระดับปานกลาง
ไม่ผสม อื
นะครับแต่ถ้ายาไม่ดีผมจะไม่สั่ง
ม อื
นอกจากนั้น
ม
พิเศษอีกนิดนึงคือว่าคุณหมอที่มาประจำอยู่คลินิกผมอะ
ค่ะ
มีสับเปลี่ยนกัน เจ็ดแปด ท่าน
โอ
นะและคุณห้มอแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นคุณหมอที่มีวิชาชีพโรคศิลป์อยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่โรงพยาบาลมีชื่อทั้งนั้นเนาะ
อืมอืม
ศิริราชวชิระคือเขาผ่านประสบการณ์มากถ้าเขาถนัดยาตัวไหนเนี่ย
ค่ะ เขาจะสั่งให้
เขาจะบอกว่า เขาต้องใช้ยาตัวนี้นะ
เออ
อย่างสมมติยาแก้ปวดเนี่ย
ค่ะมีหลายตัวมากเลย
มีหลายตัวเนี่ยเขาบอกเขาถนัดยาตัวนี้
ค่ะ อ่า
หรือยาบางอย่างเป็นยาเฉพาะโรคก็มีหลายตัวเขาบอกต้องใช้ยี่ห้อนี้นะ
ค่ะ เออ
คือเขาต้องการที่จะช่วยคนไข้ของเขาให้หาย
ให้หายเร็ว
ดังนั้นเนี่ยยาตัวเดียวนะ ผมต้องสั่งถึง สามสี่ ยี่ห้อ
ๆผลตอบรับเป็นยังไงบ้างชาวบ้านที่มารักษา
เอ่อต้องบอกเลยว่าณวันนี้นะครับเวชระเบียนซึ่งถ้าผมมีเวลาผมจะมาช่วย
ค่ะ
เวชเวชระเบียนเนี่ยปัจจุบันนี่ประมาณ สองแสนกว่าราย
คุณเป็นคลินิกเล็กๆนี่คุณมีคนไข้ถึงสองแสนรายเลยเหรอ
ครับ
โหนี่คุณน่าจะไป ทำงานในรัฐบาลแล้วก็สร้างคลินิกอย่างนี้ทั่วจากทั่วกรุงเทพให้
ครับสองแสนกว่ารายยังไม่ได้นับนักท่องเที่ยว
ชาวบ้านได้อยู่ ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวที่ว่าเขามาเที่ยวในถนนข้าวสารแล้วเขาก็
มาชะอ่า
สามสี่ วันเขาก็ไปต่อที่โน่นนะเขาก็มารักษา
ไป อ
นะครับหลากหลายครับที่นี่ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะรักษาคนจนนะ
ืม ค่ะ
คุณจะเป็นคนมีเงินหรือคุณเป็นคนหาเช้ากินค่ำที่นี่ยินดีต้อนรับ
ดิฉันหาโรงพยาบาลได้แล้วหาคลินิกได้แล้วถ้าฉันป่วยฉันจะไปไหน
ครับ ยินดีเลยครับ
<laughs> แล้วแล้วบางมีมีรายหนักๆที่ต้องรักษาต่อเนื่องอย่างเงี้ยทำยังไงอะคะ
เอออันนั้นต้องเข้าใจครับว่าบางครั้งเนี่ยคุณหมอก็จะส่งไปโรงพยาบาล
อื
เหตุผลก็เพราะว่าที่นี่เป็นคลินิกที่ว่าไม่มีคนไข้นอนเป็นคลินิกเวชกรรมนะไม่ใช่คลินิกเฉพาะโรค
ม อ่า ค่ะ ค่ะเฉพาะทางไม่ใช่
เฉพาะทางไม่ใช่
บางคนเป็นตับเป็นอะไรเงี้ยดวงตาเป็นจมูกเป็นอะไรแล้วแต่ใช่ไหมคะ
ครับแต่เราก็รักษานะ
ค่ะ
หูตาคอจมูกเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลภูมิแพ้
นี่คุณมีหมอครบทุกด้านเลยเหรอคะ
มีทุกอย่างพิษสุนัขบ้าสุนัขกัดบาดทะยักนะหรือแม้แต่การคุมกำเนิดก็มี
โอ้มีหมอสูด้วย
คือแพทย์เวชกรรมนี่เขาสามารถจัดให้ได้
อ่าแต่ถ้าเกิดอาการหนักก็ส่งต่อโรงพยาบาล
นะครับ ใช่ครับใช่
แต่อย่างน้อยก็คือว่าเรามีหมอที่ถูกต้องแล้วก็คุณหมอก็รู้ว่าจะต้องส่งไปที่ไหนยังไงบ้าง
ครับคุณหมอจะให้คำแนะนำ
ค่ะแล้วใน การระบบการทำงานลำบากไหมคะ ในการที่ต้องดูแลคุณหมอเราไม่ได้เป็นคุณหมอไง
ครับ
ใช่ไหมต้องมาดูแลทั้งหมอทั้งเภสัชทั้งพยาบาล
อ่าคือต้องต้องตอบว่าไม่ลำบากครับเพราะว่าเนื่องจากคุณหมอและพยาบาลเนี่ยเขาเป็นแพทย์โดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
เขารู้ถึงความรับผิดชอบของเขาพยาบาลก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ช่วยพยาบาลดังนั้นเนี่ยคุณพยาบาลหรือคุณหมอเนี่ยเขาจะฟิกเรื่องนี้แต่สิ่งที่ผมต้องการมากกว่านั้นก็คือ
อื ม
คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยพูดจากับคนไข้เสมือนเป็นเป็นญาติกันหรือเปล่า
อืม อืมอืมคือเขาทำด้วยใจไหม
เพราะผมต้องพูดคุยใช่ก็ทำด้วยใจไม่ใช่เพราะเงิน
อืม อ๋อเราคัดบุคลากร
นะครับแน่นอนครับ ใช่เราต้องตรวจสอบอีกอย่างหนึ่งถ้าผมมีเวลาผมจะมาช่วย แต่ว่าเราจะมีการจัดยาทุกวันอาทิตย์
ค่ะ อ๋อดูแลแผนไทยค่ะ
นะครับครับซึ่งตัวผมเองอ่ะผมก็เรียนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยอยู่
โอ้ยดีมากเลยค่ะชอบเออ
นะครับครับ แล้วก็
สมุนไพรไทยเนี่ยส่งเสริมให้เอามาใช้เพราะว่ามันมีแค่
ใช่ครับ
แบบนะเป็นความเป็นไทยเนาะ
ใช่แล้วมันก็ไม่เป็น
เป็นอ่าไม่ใช่เคมีค่ะ
อันตรายต่อไตด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เคมีไม่มีสเตียรอยด์นะแต่แผนปัจจุบันสำคัญเพราะว่ามันรักษาได้ง่ายและไว
ค่ะ และเร็ว
รวดเร็ว
ค่ะแล้วเห็นว่ามีแบบอะไรนะคะ
ครับ นวดกายภาพบำบัด
อ่ากายภาพ
คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหมอนรองกระดูกทับเส้น
อืม
เกี่ยวกับเส้นเลือดกล้ามเนื้ออุบัติเหตุ ทุกอย่าง
คุณคะอันนั้นคุณทำฟรีนะคะ
สามารถช่วยได้ ครับทำฟรีผมต้องจ้างหมอนวด
คุณทำจริงคุณทำจริงจังเหมือนคุณได้กับได้เงินได้กำไรเลยนะคะเนี่ย
หมอนวดผมไม่ใช่นวดแบบรีแลกซ์แบบสถานนวดแบบในย่านข้าวสารไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
หมอนวดผมเนี่ยเขาคิดผมวันหนึ่งวันน่ะหนึ่งวันห้าพันบาท
หัตถเวช ค่ะ โห
นวดได้สิบคน
อันนี้คือหมอจริงจังเลยนะที่ต้อง
อ่านวดรักษาเลย
เออเขาต้องรู้จักเส้นรู้จักอะไรต้องได้ใบประกาศนียบัตรมานะเนี่ย
ครับ ครับและอย่างเขาสามารถรักษาคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหาย
โอ้โหเดี๋ยวดิฉันจะมาค่ะตอนนี้รู้สึกไหล่สุดมากเลย
ครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้คนทำงานมากนะครับนะ
ค่ะ
ลองมาใช้บริการ
ดิฉันดิฉันมีที่แล้วค่ะ
ครับ
คุณสุรัตน์คะดิฉันจะมาทุกอาทิตย์
<laughs> จองลงทะเบียนได้
ค่ะอ๋อลงทะเบียนยังไงคะ
ถ้าจะมีเลย ก็โทรศัพท์มานะครับที่เบอร์เจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
จะมีเบอร์เจ้าหน้าที่ก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
เดี๋ยวมาทั้งประเทศเลยนะคะคุณ
ครับถึงแปดมีสองเบอร์
อ๋อคุณนี่ใจดีจริง
สองเบอร์นี้เนี่ยถามได้ทั้งคลินิกบาทเดียวแผนปัจจุบันนวดกายภาพบำบัดหรือแม้แต่แพทย์สมุนไพร
ๆค่ะ
นะได้หมดหรือแม้แต่การจัดคอร์สปฏิบัติธรรมหรือว่าอาคารปฏิบัติธรรมมีเวลาไหนทุกอย่างสองเบอร์นี้ครับ
ทุกอย่าง โอ้โห ฟังแล้วนะคะตื่นเต้นมาก เชื่อว่ามีอีกหลายเรื่องที่เราต้องพูดคุยกันโดยเฉพาะแรงบันดาลใจความเป็นมาของชีวิตคุณสุรัตน์อะไรที่เป็นตัวหล่อหลอมให้คุณคิดดีได้ขนาดนี้ทำให้สังคมเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะคะแต่เวลาเราหมดลงแล้วค่ะคงต้องขอโอกาสคุณในครั้งหน้านะคะวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณสุรัตน์มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะการได้พูดคุยกับผู้ที่มีแนวคิดที่จะให้อย่างไม่หวังผลแบบนี้นะคะมันชุ่มชื่นหัวใจค่ะมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราหลายๆคนด้วยนะคะที่จะลองทำอะไรเพื่อผู้อื่นโดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลยแล้วจะรู้ค่ะว่าความสุขคือยังไงวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ